สวัสดีครับ วันนี้เกษตรอากาศได้มีโอกาสมาเดินเล่นที่ชายหาดบ้านเขาเต่านะครับ ผมที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับท้องทะเลไทยเรา ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ก็อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ผมไม่มีแสงแดดแล้วนะครับ ผมบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผม ท้องทะเลไทยเรานะครับ ผมอ่าวไทยของเรา ที่มองเห็นนั่นก็คือ เกาะสองเกาะนั้นนะครับ ผมฝั่งขวามือคือเกาะสะเดาและก็ฝั่งซ้ายมือคือเกาะสิงโตนะครับ ผม ส่วนที่มองเห็นอยู่นั้นก็คือ เขาตะเกียบนะครับ ผม ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ยามเย็นคนก็จะมาออกกำลังกายกันเดินจ็อกกิ้งกันเยอะมากเลยนะครับ ผม เห็นไหมครับ สวยงามมากเลย บรรยากาศของทะเลไทยบ้านเรานะครับ ผมอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ ชายหาดเขาทรายละเอียดมากเลยนะครับ ผม เห็นไหมครับ เป็นชายหาดที่มีทรายละเอียดมากเลยนะครับ วันนี้ท้องฟ้า ครึ้มๆหน่อยนะครับ ผมเหมือนกับ คล้ายๆกับฝนจะตกนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มี ฝนโปรยลงมานะครับ ผมบรรยากาศครึ้ม สวยงามมากเลยนะครับ ผม นี่ ได้ยินเสียงคลื่นทะเลแล้วก็ยิ่งมีความสุขมากเลยนะครับ เหมือนกับเราได้ รีแลกซ์ได้ปลดปล่อย อยู่กับธรรมชาติแบบเต็มที่เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าวไทยของเรานะครับผม บรรยากาศสวยงามมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่พักนะครับ ผมเป็นโรงแรม แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ อากาศสดชื่น สดชื่นมากเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับผม ที่ ท้องทะเลไทยของเรานะครับผมอ่าวไทยที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศสวยงามมาก แล้วก็สดชื่นมากเลยเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ เรือก็ เป็นเรือของชาวประมงนะครับผมเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ นะครับ เรือของชาวประมงก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับผม ด้านนู้นก็จะมีวัดด้วยนะครับผม วัดเขาเต่านะครับผม ยังไงรายละเอียดจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผมน่าจะเป็นวัดเขาเต่าตรงนั้นนะครับ Kaasuay ก็เพิ่งเดินทางมาอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันก็ยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่หรือยังไงก็จะลงไว้ในคอมเมนต์นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผม งามมากเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ